ก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์ที่ถามมานะคะ มันเป็นคำถามที่ดีมากนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า เอ๊ะ มันต่างกันอย่างไรนะ เดี๋ยวเซไตจะมาออกเสียงทั้ง 3 ประโยคให้ฟังในขั้นแรกก่อนนะคะ เริ่มจากประโยคที่ 1 มันจะออกเสียงว่า なにしてんの ถ้าพูดเร็วๆก็จะเป็น 何してんの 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 แบบนี้นะคะ ส่วนประโยคที่ 2 จะออกเสียงว่า 何してるの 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 แบบนี้นะคะ จะมีความพูดยากกว่าประโยคแรกนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปประโยคที่ 3 นะ ตัวพิมพ์อาจจะตกไปตัวหนึ่งนะคะ จริงๆมันจะออกเสียงว่า 何してんだ 何してんだ จะมีตัวชิด้านหลังตัว 何 นิดหนึ่งนะคะ เป็น 何してんだ 何してんだ แบบนี้นะคะ เฉลยถามว่า 3 ประโยคนี้ต่างกันยังไง อันดับแรกเอาความเหมือนก่อนเนาะ มันมีความหมายเหมือนกันก็คือเป็นประโยคคำถาม ถามว่าทำอะไรอยู่หรอนะคะ แต่สิ่งที่มันต่างกันอย่างเดียวเลยของทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ ก็คือระดับภาษานะคะ จริงๆทั้ง 3 ประโยคเนี่ยเป็นภาษาที่เรียกว่าภาษากันเองนะ เวอร์ชันสไตล์ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟจะเรียกมันว่าภาษากันเองนะคะ ลูกก็คือลูกไม่สุภาพนั่นแหละ คุยกับคนกันเองกันเองที่เราตบหัวได้อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นภาษากันเองเนี่ยมันก็จะมีความแบบลดทอนความสุภาพลงนะคะ แล้วหลักการก็คือถ้าเกิดเราเจอลักษณะแบบนี้ป่ะ เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันมีหลายวิธี เอ้าแล้วทำไมความหมายเหมือนกัน เอ้ยแล้วฉันจะเลือกคำไหนนะคะ ให้ใช้หลักการแบบนี้ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้เนาะ ความหมายเดียวกันแต่มีความสั้นความยาวต่างกัน ยิ่งประโยคสั้นเท่าไหร่ หรือพูดแล้วออกเสียงง่ายเท่าไหร่ อันนั้นคือยิ่งสุภาพน้อยนิดกระปิดลิดนะคะ ถ้ามันมีความสุภาพมันจะมีความยาว มีความเฟิ่นเฟ้ออะไรประมาณนี้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่ง 3 ประโยคนี้ความหมายเดียวกันก็คือแปลว่าทำอะไรอยู่หรอแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครเรียนภาษาญี่ปุ่นหลังจากนี้จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆค่ะ ก็คือประมาณว่า เฮ้ย ขอบคุณแต่ทำไมมีประมาณ 8 ประโยค แล้วฉันจะใช้ประโยคไหนดีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ประโยคไหนยาวๆก็สุภาพมากมาก ประโยคไหนแบบสั้นจุดจู่ก็แบบกันเองกันเอง หรือในวงเล็บก็คือสุภาพน้อยน้อยประมาณนั้นนะคะ ให้จำเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ